ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสารทจีนกันแล้วนะครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าวันสารทจีนเนี่ยหมายถึงอะไร มีที่มาที่ไปยังไง แล้ว เราต้องไหว้ยังไงถึงจะถูกหลัก เอาเป็นว่าช่อง A All Around ของเราในวันนี้นะครับ เราได้รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของเทศกาลแห่งการเซ่นไหว้ผู้ล่วงลับ หรือว่าสารทจีน หรือภาษาจีนก็คือจงเหวียนเจีย มาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันแล้วนะครับ ถ้างั้นอย่ารอช้าครับ ขอเชิญพบกับแม่นางแอมได้เลยครับ กับช่วง A All Around Talk
จงเหวียนเจี๋ยหรือวันสารทจีน จัดขึ้นทุกวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน หรือขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย โดยวันนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และยังถือเป็นเดือนที่ประตูนรก เปิดให้ดวงวิญญาณได้ขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศล ด้วยเหตุนี้ทำให้วันนี้มีอีกชื่อว่า กุยเจี๋ย แปลว่าเทศกาลผีหรือวันผี ซึ่งตำนานของวันสารทจีนก็มีอยู่หลายตำนานด้วยกันค่ะ ตำนานแรกกล่าวไว้ว่า เดือน 7 เป็นเดือนที่ประตูนรกจะเปิดเพื่อพิพากษาดวงวิญญาณว่าจะไปลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ ตามกรรมที่เคยก่อไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษจะได้มีโอกาสกลับบ้านมาหาลูกหลานของตนเอง ทางลูกหลานจึงได้ตระเตรียมอาหารทั้งคาวหวาน ผลไม้และเครื่องดื่ม มาเซ่นไหว้ให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีค่ะ ตำนานต่อมานะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับตำนานแรกค่ะ เขากล่าวกันไว้ว่าวันสารทจีนเนี่ยเป็นวันที่เซงฮีไตตีหรือยมบาล จะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตาย เพื่อพิพากษาส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์ และส่งวิญญาณร้ายลงนรก ชาวจีนนั้นเกิดความรู้สึกสงสารดวงวิญญาณ จึงทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้น และเพื่อให้ดวงวิญญาณสามารถออกมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้ จึงต้องมีการเปิดประตูนรกให้กับดวงวิญญาณมารับส่วนกุศล และเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์ ชาวจีนจึงประกอบพิธีเซ่นไหว้ให้แก่ดวงวิญญาณที่เร่ร่อนค่ะ แล้วก็มาถึงตำนานสุดท้ายกันแล้วนะคะ เป็นตำนานเกี่ยวกับพระโมคคัลลานะ หรืออีกชื่อตามภาษาจีนว่ามู่เหลียน มู่เหลียนเนี่ยเขาเป็นชายหนุ่มที่มีความเคร่งครัดในพระพุทธศาสนามาก แต่มู่เหลียนมีมารดาที่เป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่เคยเชื่อเรื่องนรกหรือสวรรค์เลย มีครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลกินเจ นางเกิดหมั่นไส้คนถือศีลกินเจนุ่งขาวห่มขาว จึงให้มู่เหลียนไปเชิญผู้ถือศีลกินเจเหล่านั้นมารับประทานอาหารที่บ้าน โดยมื้อนั้นนางจะเป็นคนลงมือทำอาหารเลี้ยงเอง ผู้ถือศีลกินเจต่างก็พลอยยินดีปรีดา เมื่อทราบข่าวว่านางเกิดความศรัทธาในบุญกุศล จึงพากันมารับประทานอาหารที่บ้านของนาง แต่หารู้ไม่ว่า นางนั้นได้แอบเอาน้ำมันหมูใส่ลงไปเจือปนในน้ำแกงเจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การกระทำครั้งนี้ถือว่าเป็นกรรมหนัก เป็นบาปมหันต์ส่งผลให้เมื่อนางตายไป จึงตกอเวจีมหานรกขุมที่ 8 ซึ่งเป็นขุมที่ลึกที่สุด และได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส เมื่อมูเหลียนเกิดความคิดถึงมารดาขึ้นมา จึงได้ถอดกายทิพย์ลงไปนรกภูมิ เขาจึงพบว่ามารดาของเขากำลังอดอยาก จึงพยายามป้อนอาหารแก่มารดา แต่ก็ถูกบรรดาภูตผีที่อดอยากรุมแย่งกินไปหมด และเม็ดข้าวที่ป้อนก็กลับกลายเป็นไฟเผาริมฝีปากของมารดาจนพอง ด้วยความกตัญญูและด้วยความสงสารที่มีให้แก่มารดา มูเหลียนจึงได้เข้าไปขอกับเหงี่ยมล่ออ๋อง หรือเหงี่ยมหล่ออ๋อง หรือพญายมราช ว่าตนขอรับโทษแทนมารดาเอง แต่ก่อนที่มู่เหลียนจะถูกนำร่างไปลงกระทะทองแดง พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จลงมาโปรดไว้ได้ทัน โดยกล่าวว่ากรรมใดใครก่อย่อมเป็นกรรมของผู้นั้น และพระองค์ยังได้มอบคัมภีร์อิ๋วหลันเผินให้มู่เหลียนท่อง เพื่อเรียกเซียนจากทุกทิศมาช่วยเหลือผู้มีพระคุณจากความอดอยากและทุกข์ทรมานต่างๆ โดยมู่เหลียนจะต้องสวดคัมภีร์บทนี้ และถวายอาหารทุกปีในเดือนที่ประตูนรกเปิด จึงจะสามารถช่วยมารดาของเขาให้พ้นโทษได้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวจีนจึงได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมา ด้วยการเซ่นไหว้อาหารทั้งคาวหวาน และกระดาษเงินกระดาษทอง ไปวางไว้ที่หน้าบ้าน หรือตามทางแยกที่ไม่ไกลนัก เพื่อเป็นนัยว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจวิญญาณเร่ร่อน ที่กำลังจะผ่านมาใกล้ที่พักนั่นเอง และนี่ก็คือ3ตำนานที่เรายกมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าสนใจทุกตำนานเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ไหนๆก็พูดถึงตำนานของวันสารทจีนแล้ว งั้นเรามาพูดถึงอีกความเชื่อที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือการเผากงเต็กค่ะ กงเต็กเป็นสะพานที่เชื่อมโยงคนเป็นและคนตายตามความเชื่อของชาวจีน โดยกงเต็กเกิดจากการรวมตัวกันของคำสองคำ ก็คือกงที่แปลว่าการกระทำ และเต็กที่แปลว่าคุณธรรม ทำให้กงเต็กแปลว่าการกระทำที่มีคุณธรรม ในที่นี้น่าจะหมายถึงการแสดงความกตัญญู ส่วนการเผากงเต็กนั้น ว่ากันว่าเป็นพิธีกรรมการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และส่งดวงวิญญาณให้เดินทางไปยังสวรรค์ และยังเชื่อว่าเป็นการส่งข้าวของเงินทอง เครื่องใช้ต่างๆนานา ผ่านเปลวไฟไปให้กับบรรพบุรุษที่อยู่อีกภพ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่ห้ามทำในวันสารทจีน ซึ่งมีอยู่ 7 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือห้ามแต่งงานในเดือนนี้ ข้อที่ 2 ห้ามซื้อบ้านหรือย้ายบ้าน ข้อที่ 3 ห้ามเริ่มก่อสร้าง ข้อที่ 4 ห้ามเริ่มทำธุรกิจ ข้อที่ 5 ห้ามอยู่นอกบ้านตอนกลางคืน ข้อที่ 6 ห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้ และข้อที่ 7 ข้อสุดท้าย ห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนค่ะ เพราะชาวจีนมีความเชื่อว่า ถ้าทำข้อห้ามใดๆแล้วเนี่ยก็จะเจอแต่เรื่องไม่ดี หรือทำแล้วมีแต่ความซวยนั่นเองค่ะ และเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พิธีเซ่นไหว้ในวันสารทจีน เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะมาบอกเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ของไหว้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ชุดค่ะ มีอะไรบ้าง ชุดแรกสำหรับไหว้เจ้าที่ ชุดนี้จะไหว้ในตอนเช้า โดยขนมพิเศษที่ต้องมีก็คือขนมเทียนและขนมเข่งที่แต้มจุดแดงเอาไว้ นอกจากนั้นจะเป็นผลไม้ น้ำชา หรือเหล้าจีนและกระดาษเงินกระดาษทอง ชุดที่2 เป็นชุดที่จัดไว้สำหรับไหว้บรรพบุรุษ ชุดนี้จะคล้ายกับชุดแรก แต่ต่างกันตรงที่มีกับข้าวที่บรรพบุรุษชอบ และตามขนบธรรมเนียมจะต้องมีน้ำแกงหรือขนมน้ำใสๆ วางไว้ข้างกับชามข้าวสวย น้ำชาจัดชุดตามจำนวนของบรรพบุรุษ ขนมเทียน ขนมเข่ง ผลไม้ และกระดาษเงินกระดาษทอง ชุดที่ 3 ชุดสุดท้าย จัดไว้สำหรับไหว้สัมภเวสี จะไหว้นอกบ้าน มีทั้งของคาว ของหวาน และผลไม้อะไรก็ได้ ส่วนของพิเศษก็จะเป็นข้าวหอมแบบจีนโบราณ คอปึ่ง เผือกนึ่งผ่าซีกเป็นเสี้ยว เส้นหมี่ห่อใหญ่ ที่เหลือก็จะเป็นเหล้า น้ำชา แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทอง อาหารทุกอย่างที่นำมาไหว้นั้น มักจะนิยมเลือกใช้เนื้อสัตว์ ขนมหวาน ที่มีความหมายเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวจีนทั้งสิ้น ส่วนผลไม้จะนิยมใช้ 3 ชนิดหรือ 5 ชนิด โดยเลือกผลไม้ที่มีสีสันสดใส เพราะเชื่อว่ามีความมงคลเสริมพลังชีวิต ไม่เลือกผลไม้ที่มีสีดำเด็ดขาด เพราะมีความหมายถึงการไว้ทุกข์ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากข้อมูลวันสารทจีนที่บอกเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน รู้จักที่มาที่ไปของวันสารทจีนมากขึ้นกันหรือเปล่าคะ
เอาแน่นอนแม่นางแอมก็ต้องรู้จักมากขึ้นอยู่แล้วจริงไหมแหมเพราะว่าเจ้าเนี่ยเล่าที่มาที่ไปเล่าตำนานว่าเกิดขึ้นยังไงกันบ้างรวมถึงการไหว้ที่ถูกต้องด้วย แบบนี้รับรองแล้วว่าคุณผู้ชมของเราสามารถจัดของไหว้ได้อย่างถูกต้องตามหลักอย่างแน่นอนแม่อยากจะเห็นจังเลยนะครับว่าแต่ละบ้านนั้นจัดโต๊ะไหว้เทศกาลสารทจีนยังไงกันบ้างยังไงฝากคุณผู้ฟังช่วยคอมเมนต์และก็ส่งรูปถ่ายมาให้เราดูได้นะครับใต้คอมเมนต์วันนี้ไปแล้วนะครับกับช่อง A All Around Talk เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ